รีวิวหอบลูกผัวตามเพื่อนมาดูคอนเสิร์ต ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมง จอดรถลานด้านหน้า แล้วนั่งรถรับส่งเข้ามาฟรี ยกเว้นรถมอไซค์วิน กับรถตู้นะ อันนั้นเสียตังค์ ลงทะเบียนรับบัตรและสายรัดได้เลย เข้าออกได้ตลอด อย่าฉีกขาดหรือทำหายพอ กว่าจะได้เข้าปาไปบ่ายสองกว่า จุดตรวจเข้มงวดมากนะ อาหารเครื่องดื่ม ห้ามนำเข้าทิ้งหมดไม่สนลูกใคร
อ่ะ
มาเลย
เพื่อนไปไหนคะ คุณเพื่อนไปไหนคะ
สี่คูณร้อยไปแล้ว
สี่คูณร้อย มันไปอยู่ไหนของมันอะ ดูดิหายจากวงโคจรแล้วก็
อยู่เนี่ยไงเสื้อชมพูซูมด้วยเลนส์สิบเท่า
ล่าสุดผัวบอกว่า <laughs> มาดูคอนเสิร์ตหรืออะไรนะ ผู้ประสบภัย <laughs> โอ๊ยตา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 ย เดินเข้าคอนเสิร์ตนะคะใครจะรู้ว่าเดินเข้างานคอนเสิร์ตเดินเป็นกิโลนะคะ เพื่อนถือเสื่อไปหน้าเวทีนะคะโน่นเวทีตรงนู้นไม่มีที่หลบแดดร้อนๆส่วนความเรา โชคดี ที่มีต้นไม้บดบังเลยคงจะปักหลักอยู่ตรงโซนนี้ แล้วก็มีของกิน เลิศๆไปนะคะเพื่อนจะเห็นเราเปล่า ไปได้ที่ตรงไหนมาคะ
เราจะมีจุดแรก
ข้างหน้าเลย ได้ข้างหน้าเลยเหรอคะ ลม มาโคตรเร็วมาแต่หัววันกลัวไม่มีที่ อยู่ไม่ค่อยใกล้ค่ะ กายเห็นยันรูขุมขนเลยฮะ กายเห็นยันรูขุมขนนักร้องเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ แบกต้นเก้าอี้ แดดร้อน ไปเลย นู้นจ้า แบกเก้าอี้ไปหน้าเวทีแล้วจ้านู้น ส่งตัวแทนไปนะคะ วงแรกขึ้นแล้ว ไอ้ซัก หันหลังเต้นแล้ว เต้นแล้ว <laughs> รอบสองนะคะ มึงนี่มันสุดยอด ความหน้าเวที
เส้นมาจ้า
เขายังชั่วหน่อยที่นะคะ
คนไทย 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 คนไทยขอเสียงหน่อย และบนเวทีหนึ่งผมขอเสียงให้พี่ต้องพุทธ
จบการรีวิวการดูคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก กลางวันนี้ไม่สู้กลางคืนสู้ไม่ถอย หอบสังขารกลับโรงแรมตีหนึ่งเกือบตีสอง ตอนเรียนขยันกันขนาดนี้ไหมถามใจดู